พี่น้อง ประชาชนเดือดร้อนความเดือดร้อน
ครับขออนุญาตชี้แจงขั้นต้นนะครับ
หลังจากนี้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 27 จะได้ทำการตรวจความพร้อมการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยแล้งและปล่อยขบวนรถบรรทุกน้ำช่วยภัยแล้ง
กองร้อย
หมวด2ยอดกำลังพล43นายปั๊บ
ตำบลเหนือเมืองจัดเจ้าหน้าที่และรถบรรทุกน้ำจำนวน1คัน
พลขับ เปิดไฟหน้า ฐานบกที่ 7ได้นำกำลังพล มา
กองทัพบกจึงได้ร่วมกับภาคีเครือข่าย 4 หน่วยงานตามที่กล่าวไปแล้วนั้น จัดทำโครงการ ราชอันนี้กับผมมาโอเคเยี่ยม
เจ้าหน้าที่และเครื่องมือแพทย์ให้การสนับสนุน
ไปขอบคุณ น้องคนนะ คุณ
การช่วยเหลือภัยแล้งในวันนี้นะครับ
ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเป็นบุญเป็นบุญ เป็นบุญกุศลนะพี่น้อง ประชาชนเดือดร้อนความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนก็คือความเดือดร้อนของพวกเรา โอเคเอาได้เยี่ยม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 จอโอเคขอบคุณมากนะพี่นะขอบคุณมากครับ อันนี้เป็นของ
คัน 8,000 ลิตร 1 คัน พร้อมเจ้าที่ 10 นาย ร่วมโครงการ พร้อมครับ
เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับ
ครับ
ประหลัดนะ ประหลัดเสียง ทำไมมีชุดหล่อจังเลยอ่ะ อ๋อเชื่ออยู่เพราะผมที่บ้านที่ขอไว้10 ขวดยังเหลืออยู่2 ขวด
2 1ที่ช่วยภัยแล้งในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นตำบลเนินกลางอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็มี สำหรับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับ
รับเลย ยายนี่ดูกล้องยาย ยายโย ยายโย
ร่วมใจกันระหว่าง พี่น้องครับเดี๋ยวเราอยากได้ให้พี่น้องได้มีรอยยิ้มร่วมกันนะครับ ครับอยากได้ขอทำด้วยกันได้รอยยิ้ม
ขอบคุณทุกส่วนฝ่าย โอ้ยแม่ข่อยที่แข็งแห้งแห่ปั้นไหนวะ ทาง การประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดร้อยเอ็ดขอขอบคุณทาง มณฑลทหารบกที่ 20 ขอขอบคุณท่านกำนัน ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ลืมไม่ได้ขอขอบคุณทุกฝ่ายนะครับดีนะ ฮอนเอา